สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ
จะได้กินในปีที่สองแล้ว
มันล้มเหรอ เห็นมันทรงสวยดีก็เลยเอา
ได้เค้กปีนี้
ที่สูงๆหน่อย
ก้อนที่สองแล้ว
ตอนนี้นะคะป้าเปียกก็
ก้อนแรกก็อยู่ที่นั่นเลย
มีโอกาสมา
นักศึกษาเนี่ย
เลี้ยงวันเกิดให้กับ
เขาเซอร์ไพรส์
คุณลุงนะคะ คุณลุงเกิดเดือนสิงหา แต่ว่าเกิดวันที่ 25 นะคะ
ไม่รู้เขาซื้อเจ้าไหน
แล้วก็
เจ้าเดียวกัน
ท่านอาจารย์ที่เป็นผอ.พระคริสตธรรมนะคะ ท่านก็เกิดเดือนสิงหา แต่ว่าท่านผ่านมาแล้ววันที่ 8 นะคะ เราก็เลยถือโอกาสวันนี้เลี้ยงฉลองให้ทั้งสองท่านนะคะ ก็เลยพามาทานอาหารที่นี่ เพราะว่า ตอนนี้ที่บ้านฝนตก <laughs> ไม่ค่อยสะดวกสถานที่ก็เลย มาเลี้ยงที่ร้านอาหารนะคะ ตอนนี้พี่ปอยกำลังจัดการเรื่องเค้กนะคะอยู่ คือ <laughs> ไม่รู้จะเอาใส่เลขอะไรอายุเอาเลข 60 ขึ้น แต่ว่าอาจารย์ว่า
โอ้ย ไม่ต้องเอาก็ได้
ออกคลิปแต่ไม่ได้ไลฟ์สดหรอก
พวกเราไม่ต้องพูดถึงอายุ
<laughs> ตายแล้ว
เอา09เลยพี่
<laughs> 09คืออะไร ไม่เป็นไรหรอกถ้าไม่ให้ปักก็ไม่ต้องปักนะคะ
ไม่ต้องเอาไม่ต้องปักตัวเลขอะไร เอาแต่เทียนมากที่ให้เป่า บ่เป่า
อันนี้มันเป็นเทียน
อันนี้ก็คือเป็นเทียนแล้วค่ะ เอ้าถ้าไม่ปักแล้วจะได้เป่าเทียนไหม
โอ้ ปักสักอันก็พอ
อ้าวปัก
อยากใส่ 60ก็ใส่ไป
ปักโหลด
เอาใส่60ไปเถอะ60อัพ <laughs> อันนี้ <laughs> เดี๋ยว ขอถ่ายใกล้ๆหน่อย เผื่อลงเฟ
จริงๆมัน
ซลง
ช่อง YouTube มันก็ดีอย่างเวลามีความเคลื่อนไหวในบ้านเราเราสามารถพูดจะเข้า
YouTube จะได้เห็น เดี๋ยวขอถ่าย ใกล้ๆข้อความหน่อยนะคะ
สื่อมวลชนคน อย่างผู้ใหญ่สมบัติตายอย่างนี้เราก็แสดงความไว้อะไรคนก็จะเข้ามาเม้น
เดี๋ยวอย่าเพิ่งปักขอถ่ายนี้ก่อน
อะไร
มันก็จะตามสถานการณ์โลกไปได้เรื่อยๆ ทุกอย่างเป็นสร้างรายได้มันจะมีผลเยอะ แต่ว่าด่ากันเนี่ย YouTube มันโมโหด่ากันมันจะด่าภาษา
โอ้ อันนี้ล้มลงมา
มันแปลว่าได้มันก็เลยขาด
ไม่เป็นไร
อันว่าล้มลงมาเลยไม่เห็นชื่อคนเลย
แต่
Happy Birthday
ว่าเขาก็มีกฎเกณฑ์นะมาร้านมาลูกมา
ออ่อนจันทร์แอนทวี
เนี่ย
ผู้บ่าวบ้านสูงใหญ่
มาลูกสวัสดีครับมาเลย
เอาไปส่งใส่ขึ้นมาเร็วแท้
มาพี่
ไหนเรา
เดี๋ยวทางนั้นเหรอลูกแต่
อนี่หายไปเลยอ
หอด น้องไอ้บ่มาน้ำบ่โม
อันนี้มันลมมั้ง
บ่เป็น
ไม่เป็นไร
โอ้สูงเหรอ
จะได้เห็นเนาะ
มันได้พันบอมพอกับสามเป็นตำรวจไม่อะไรนะครู
นี่ โอเคค่ะ
เป็นตำรวจ
จุดเลย แล้วก็ อาจจะเขาบอกว่าตอนนี้พี่ปอยกำลังเตรียมอยู่นะคะกำลังเตรียมจุดเทียน
จะ
เพื่อที่จะอวยพรวันเกิดให้กับอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ แล้วเราก็จะได้ทานอาหารกัน
ไปตัดต่อได้ถ้าคำไหนไม่เหมาะเราเอาออกเอาแต่นั้นเพราะว่าคลิปเนี่ยจะดีหน่อย
เราจะช่วยกันร้องเพลงเนาะอาจารย์ปีเนาะ
ความเป็น
แล้วทุกคนเราจะช่วยกันร้องเพลง
ครับ
ค่ะ
เอามาว่างก่อนก็ได้ลูก
ขอ วางก่อนนั่นนะลูก
ว่างหาหมองว่างว่างมุมนั้นก่อนก็ได้ละ
ที่ไหนอ่ะ เดี๋ยวเราขอทำพิธี <laughs> นิดนึง
หาหมองว่างเดี๋ยว อันนี้จะหน่อยก่อน
ร้องเลย
โอเคเดี๋ยวก่อนเนี่ยวางอาหารก่อนค่อยร้อง
อ้า วเดี๋ยวว่างโอ้โห
มันอันนี้เทียนมันไปแล้ว
ลองเพลงมาออกเลยทีนี้
อ๋อเทียนมันไปเร็วมากใช่ไหมอ๋อไม่ต้องดู
มันบ่คือเทียน
<laughs> ดูแต่เทียน โอเค เราจะร้องเพลง Happy Birthday ให้กับอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ
โอเค
ไม่มีดนตรีเลยนะคะ one two three
Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday เอาคนละคีย์
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you อีกรอบหนึ่ง
Happy
Happy birthday to you เล่นเข้า Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อธิษฐานแล้วเป่าเทียนเลยค่ะ
เราอะไรนะอาจารย์ปีเชิญช่วยอธิษฐานเผื่ออาจารย์
พระเจ้าที่รักยิ่งเราของพระองค์อีกครั้งหนึ่งสำหรับในเย็นวันนี้ที่เราทั้งหลายเองได้มีโอกาสในการระลึกถึงเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของท่านศาสตราจารย์ทวีปและศาสตราจารย์ทองจันทร์ข้าแต่พระเจ้าของพระองค์สำหรับวันเวลาที่ผ่านมาพระเจ้าทรงโปรดเอามาอวยพรในการนี้เองในเวลานี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรต่อไปในชีวิตและก็ในหน้าที่การงานในการทำทุกอย่างครอบครัวเช่นกันและก็ทรงโปรดพรที่มาจากพระเจ้าให้มีสุขภาพร่างกายที่ดีและเป็นในพละกำลังทุกอย่างในการรับใช้การติดตามที่มาจากพระองค์ในชีวิตของทั้งสองท่านนี้เราทั้งหลายขอมอบฝากไว้ภายใต้อ้อมพระหัตถ์ของพระองค์ให้พระเจ้าเป็นผู้นำพาเป็นผู้เดียว ของพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมนไหม
เป่าเลยค่ะ
ก่อนนะ เดี๋ยวไม่เอาอย่างนี้เพราะว่าเราจะเป่าข้างนอกเนาะ
เออ ก็ได้เหมือนกันเป่าคนละอัน
อาจาร ย์ก็หยิบเป่าแล้วก็เป่าพร้อมกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหากับนักกิน
อ่า
นะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
นี่ เย้ปรบมือหน่อย
แบบไม่
ไม่มีมือปรบ
เจ็บมาที่นี่
โอเคนะคะ
กินข้าวก่อนนะ
ต้องกินข้าวนะคะ
เป็นเรื่องกินทีนี้
จัดการเลยลูกน้องปอม
พิธีเล็กๆน้อยๆเนาะ
อันนี้เป็นเนื้อย่างมี
โอ้ยเป็นผู้บ่าวใหญ่เลย
ปลาจุ่มแล้ว
ก็โอกาสมันตรงกันเนาะมันถึงได้ร่วมกัน
มันกินได้มันอยู่รถ
มี
ตอนนี้ก็เป็นการจัดการเรื่องอาหารพี่ปอยก็ตัดเค้ก
เค้กวันเกิดให้ อาจารย์
แบ่งเลยเด้อ
ด้วยถือว่าเกิดเดือนเดียวกัน
นี่มี ช้อนเขามีอันนี้มาอยู่ใช่ไหม
ไม่ว่าจะคนละวันก็ไม่เป็นไร
เขามีให้ที่ตัดให้อยู่ใช่ไหม
ถือว่าก็ขอบคุณพระเจ้าที่
เออพอมาดูว่าถ้าไม่มีเรามีมีดมาอยู่
โอกาส
มีอะไรเกียบเกินมา
น้องปอมกินเลยลูกนั่งที่นี่แหละ
ยินดียินดี
ไป
ได้เลย
เดี๋ยวกลับมา
นานๆเอาไว้ก่อนเด้อปล่อยเรื่องเค้กเอาไว้ที่หลัง
ยังก่อน นี่อียังก่อน
บัด
โอ้เดี๋ยวมาบอกลาไปใส่
มันสิบ่เข้ากันได้มันกินเค้ก
พาลูกก็ไปก่อน
ให้ดูก็ไป
สวยรางวัล
โอ้ไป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 
โอ้ไป เขาไปใช้ไม่สิว่าทำเขา
ไทยใช่นะ
สวยแล้วที่โรงเรียน
น่าจะโรงเรียนมันมาบักละ
ตายมาเบิ้งทำไมเด้อ
ใส่รูปถ้วยรางวัลเพิ่น
โอ้ยไปถ่ายรูปก็สวยก่อนเห็นไหม
ได้ถ้วยได้อะไรอยู่ได้เงินตอนนั้นก็ได้เงินมา
หอนเดี๋ยวฮ้อนเอาสาม
ไปยังอ่ะ
สอง
กุญแจรถ
อ่า
เห็นบ่ล่ะ
มีอันนั้นอยืนบ่ล่ะมีแบบไฟฟ้านำยืนบ่
นะ
โอเค
นะ ลาไว้ตรงกลางบอก
อันนี้ ไฟตัวนี้มีเตาบ่ก็ มีเตาอยู่ด้วยเนาะอีกอันหนึง
ก็
เอาไม่ออก
พ่ออันนึง
เดี๋ยวฮ้อนน่าจะมีเตาอยู่อีกตัวนึงใช่ไหมคะ
เดียวพ่ออันนั้นเป็นพ่ออันนั้น
เพราะว่ามันจะมีปลาจุ่มแม่ลูกปลาจุ่มเนี่ยว่าสิใส่ไฟฟ้าสินะอีกอันหนึงน่าจะใส่เตานำสิได้บ่ เอาเตาอีก
เตาแบบใดเดี๋ยวนี้ เตา
มันเครื่องมัน
เออใส่ฝาทั้งสองก็ได้แล้วแต่คน
เอาไฟฟ้าก็ได้จ้ะ
บ่เข้ากันเด้โอ้ไฟฟ้าทั้งสองก็ได้ละโอเคโอเคเออบ่ว่ามัน ไฟอันเดียวกัน ถ้า
ตั้งได้บอก เอาด้วยได้
ถ้า อันหนึ่งไฟฟ้าที่มาที่นะ
เป็นอะไรเป็นมาเป็นอ๋อ
มันจะเป็นมีเสาไฟฟ้าเป็นสองอันพอดีจะ ยิ่งดี
มันไหลมันไหล
น้ำจิ้มปลาเนี่ย น้ำจิ้มปลา
อันนี้ยังไงเนี่ย
อันนี้ อันนั้นตัวนั้นตัวนั้นแก้วฮ้อน
เนาะทำมาถูก
กล่องมันจะกินแบบนั้น
จำมาถูก
วัยรุ่นบ่เคยกินมันเฮาบ่เป็น
สองอัน
ฝนกันหน่อยยังดีเลยพอดี
อ๋อ ว่าจะเป็นปลาจุ่มเลย เนื้อย่างจะมาทีหลัง
เนื้อย่างตอนนี้อ๋อเนื้อย่าง
บ่หนูเนื้อย่างนี่จะว่า
คือ ไม่มีเวลาไปหาของขวัญให้ก็เลย จะให้ของขวัญคนละชิ้นนะคะสองท่านแล้วก็จะไป
ห่วยก็ดีๆใช่ปะ
ดิฉันก็จะเป็นคนไหว้ขอพรเพื่อนวันนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับมา
ครับ
ก็ได้ไหวเนี่ยไว้มา
เดี๋ยว โอ้ย อย่าหมายก่อนที่ว่า
คนให้ของขวัญก็ต้องไหวแล้วเนาะ
เออธรรมดาเลย
ก็ธรรมดา
ผู้รับเนาะ
เออ
ผู้รับ
เด้อเจ้าอวยพรเด้อโอ้
ขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวไอ้วัดเนี่ย
โอ้เอาแย่มึงรู้สึกแล้วโอ้เอา
อืม
หลายๆเด้อ
ไม่มีเวลาเตรียมของขวัญ
ดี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  คน
ต้อง
ขอบคุณหลาย
ให้ของขวัญก็ดีแล้วตัว
บ่หมายถึงว่าอันนั้นเนื้อย่าง เอามาต่างหาก
เพิ่นจะเอามาเสิร์ฟตอนแรกเราสั่งเป็นในชุดก่อนเดี๋ยวถ้าเราไม่พอ
จาก
อะไรอาจารย์มา
เราค่อย
เพราะว่านี่นะเพราะว่ามันสิได้เอาอันนั้นมันเลยเอาลงหม้อ
นมัสการในห้องมาแขนมา ในห้องมีอาจารย์ด้วย สักหน่อยก็ได้
เนื้อนี่
ต้องเอาเยอะ
ปล่อยไปดูก็ได้เพราะว่าตอนแรกเราสั่งเป็น
ไป อันไปเอามาเป็นโลก็ได้ลูกไปหามาก็ได้นะเพราะว่าบ่ต้องให้
ชุด เออไปหามันก็ได้
แม่ก็เตรียมเอาเป็น
เพิ่นเอาชุดมา
เดี๋ยวชุดนี้ให้เขามาก่อน
มาเพิ่นก็จะให้เขาเอามาก่อน
โอ้
คือตอนแรกเราสั่งเป็นชุดก่อนไงแล้วทีนี้หลังจากเราทานอันนี้
โอ้โอเค
เพิ่นได้มาแล้วตอนนั้น
แล้วเราก็ค่อยไปเอาเป็น
เดี๋ยวทีหลัง
กิโลมา
เอา แม่นบ่นะ
เพราะว่าตอนแรกเราไม่มีคนไป
ๆเอาจังใส่เลย
เขาเอาเตาไฟฟ้ามาได้บัด
หาเราก็เลยนี้
ไฟฟ้าครับ
เอาไว้หม้องใดล่ะบัด
เราต้องเคลียร์อีกแล้ว โอ้โห ต้องมาลอยละ
มันเยอะเกิน
อ่า
ไฟฟ้ามัน
มันโต
มองนึงเนาะ
อันนี้ตั้งได้เลยไหมฮะ
ตั้งนี้
อ่า นี่ได้ในได้นี่เนาะ อันนึงยับไปหันเนาะอันนึง พวกนี้ก็ได้เนาะล่ะเนาะ มันสิตั้งได้อยู่เนาะ เออโอ้น่ะแม่นมาจังตั้งได้ คนนึงมันยับไปหันหน่อยนึง คนทันสมัยแล้วตั้งงาน
ตอนนี้นะคะก็เราก็เสร็จพิธีเรื่องอวยพรวันเกิดแล้วก็รับประทานอาหารกันนะคะ
หน่อยได้บ้าง
ถ้ารับประทานอาหารป้าเปียกก็คงจะ ไม่ถ่ายนะคะ ก็ขอถ่ายคลิปนี้ไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ก็
เอาสิต้นจังหวัดหน่วย กล้องโอ้ยแม่แนวบ่นอก ตัดออกแล้ว
อะไรคะ
ต้นแก้วกัน
อ๋อ <laughs> ไม่เป็นไร ถ้างั้นต้องต่ออีกสักหน่อยเพื่อที่จะ
บ่ ยิบรวดบ่ได้บ่รู้ เอา อันนี้เอาตะเกียบ
แม่ตัก
แนวขีบบ่ใส่
อาจารย์เอานี้
เออ
พี่ปอยก็
บ่แนวขีบนะใส่หม้อ
เด็กสุดตอนนี้พี่ปอยต้องบริการ
แบบนี้บ่
<laughs> ห้องน้ำเลย
ล่างมือ
อ๋อ
ไปห้องน้ำทางนั้นได้ครับ
ค่ะ
ใส่ที่หลังก็ได้
ตรงนี้นะคะ เราก็กำลังเริ่มจะรับประทานอาหารอาจารย์ปีนะคะกำลังบริการนะคะ
ครับ
ตอนนี้ <laughs>
ปลาอุบลนะฮะปลาอุบลไม่แน่ใจว่าเป็นปลาน้ำมูลหรือเปล่านะฮะ
ไม่อันนี้น่าจะเป็นปลานิลครับ
ปลานิลนะฮะไม่แน่ใจว่ามาจากน้ำมูลหรือเปล่านะฮะ
อ่า อ๋อ
โป้งหัวมันก็ใส่เลยจ้ะ
มองเลยใส่เลยบอก
ใช่โป่งมันใส่
เรามีอาหารหลายอย่างด้วยนะคะ ก็ทานกันแบบสบายๆไม่ต้องเร่งรีบนะคะ งานก็เลิกแล้วใช่ไหมวันนี้ งานเลิกแล้ว แล้วก็ทานอาหารแบบสบายๆใจเนาะค่อยๆกินไป มีหลายอย่างเนาะก็จะมีเนื้อย่าง มีปลาจุ่ม แล้วก็จะมีแจ่วฮ้อนนะคะ
อืม
โอเค เดี๋ยวจะไม่ถ่ายละ เดี๋ยวอาจารย์ทานอาหารไม่สะดวก <laughs> แค่นี้กันนะคะ
ก็ใส่ได้
สวัสดีค่ะ
ข้างหน้านี่